แน่แสดงว่าเตรียมตัวมาดีถือว่าดีใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยม และไอ้แซมคู่ฟัดบันแดกของเองอะ
อยู่
มันทำมายัง
ฮะ
100,000
โอเค815ครับ
ได้โอเค
โอเคเยโดใช้ได้ดีว่ะ
กระเป๋า10
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
ทำงานเลยกู
แป๊บเดียวสิโจได้ไหมแป๊บนึงได้ไหม บางก็ไม่อยู่
ก็ทำให้สุดบอกว่ามันยาไป
โจ๊กหมู
และกู
เฮ้ยเอาโจ๊กหมู
โอ้โห
โจ๊กโจ๊กอยู่ก่อนโจ๊กก่อน
แกกูจัดจ้านะอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ก่อนโจ๊กโจ๊กพี่ขอโจ๊กพี่ขอพี่ขอ
ก่อน ก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงนะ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 แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
หัวโจ๊กกันแล้วพี่
ใช่หรอ
เดี๋ยวลงหน่อย
ไหนเนี่ยมึงโทรไหนเนี่ยเฮ้ย
นี่แหละโทนี่นี่แหละ
โอ้ยเฮีย ไม่มีกลัว
Hello
พี่ไม่ทำผมหรอกผมรู้
เฮ้ย พี่ปกป้องเองมา
เยอะหมื่นนะทำไมมีกูด้วยอ่ะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
พี่
ชนพี่ชนมอไซค์พี่ชนมอไซค์พี่ตัวนี้
เฮ้ยพี่คุยก่อนคุยก่อนโอ้ย ไม่พี่ผมให้ได้แต่ขอเกาะคืนนะโอเคเปล่า
ไอ้ตายอ่ะตายอ่ะไปเร็ว
โอเค
แทงมันแทงมัน
โทรลงไปดิ
มันเป็นตกพี่มันเป็นตก
นี่มันตายดิควายตายว่าตาย
ตัวเป็นๆเขาไม่ให้ตังค์พี่
เอาวะ
มันแทงมันเอา
พี่ตัวนี้ลงมาพี่ตัวนี้ลงมาพี่เริ่ม
ลงมาดิเอามันเป็นศพ
อย่าต้องทะเลาะกันอย่าต้องทะเลาะกัน
อย่าต้องทะเลาะ
เร็วแสนนึงเข้าแก๊งไอ้เหี้ยเร็วตายห่าซะมึง
ไปพี่
ไอ้เหี้ย
เขาจะเอาแหละพี่งั้นเขาแก๊งเลยนะเว้ย
อย่าชนไอ้เหี้ยดิ
โทรเจรจาก่อน
เร็วดิด้านหลังมาแล้ว
เร็วเดี๋ยวให้เกาะคืนเร็ว
ไม่ก่อนคุยก่อนเลยคุยก่อนเลยเกาะห้าตัว
คืนโอ้
เกาะสองตัวสองตัวสองตัวเอาสองตัว
พี่ได้50,000
เข้าแก๊ง
แทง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 
มาจะเอามาเอามา
โดนดิไอ้
เอามาแทงกัน เกาะคืนแล้วมาเกาะคืนแล้วมาคืนแล้วมา
เย็นแม่ตำรวจตำรวจมา
ผมพี่แจ็คก่อนผมพี่แจ็คก่อน
เร็ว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 
โอ้ยเคแล้วประกาศตอนกูอยู่ในบ้าน บ้าปะวะ
หิวเหรอหิวเหรอ
ไอ้ตอนแรกผมวิ่งได้โจ๊กไอ้เชี่ยตัวนี้เวมาเฉยเลยอ่ะ
น้องอันเป็นที่รัก14
เตรียมกันอีกแล้วเหรอ
ขออนุญาตพูดนะครับโอ้โห
แทงมาเลยแหละ
ตายเละเทะดูดิ
บอสผมถามจริงประกาศในบ้านเรียบร้อยดิ
เลขอะไรใครเอามา
ผมครับ
1467ครับ
822ครับ822
ไอ้เหี้ยพี่
ไอพรมาบูด
พอบูด
ไป
เอ้าเงินเข้าใครเอาไอ้เกียร์
กูโดนพี่
เอานะไอ้เกียร์ไม่ออก
เจ้าหมูนี่ครับเจ้าหมูนี่ครับ227ครับ227
โอ้โหไม่ทันพี่เฉินไอ้เหี้ย
โอเคทิ้งไปเลย
ไม่เกี่ยว
คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว คนนี้ไม่ไอ้นี่ไม่เกี่ยว
แล้วผมมีเอเดียนเดียว
โอ้ยขอบคุณครับบอส
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนไอ้โจ๊กรอก่อน
เดี๋ยวเอาเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนเฮ้ยเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
บอสประกาศในบ้านบ้านแตกดิงานนี้
เอาใครเอาใครคิดชื่อเลยคิดชื่อเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมมีกอดด้วยเฮ้ยเมื่อกี้มีกอดด้วยฮัลโหลผมมีกอดด้วยเมื่อกี้
โจ๊กเดี๋ยวพี่เอาไปออกแก๊งรอบนึงเดี๋ยวพี่จัดให้น้องรัก
แป๊บเดียวเหี้ยจะซ้อมแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูสั่งปิดเติมซ้อมแม่งไอ้เหี้ย
แป๊บเดียวสิจะไปแล้ว
เติมซ้อมปิดไอ้สัตว์เติมซ้อมปิดเติมซ้อมปิด
เข็ม50,000นะมา
เติมซ้อมปิดได้เติมซ้อมปิด
จะแทงกันเองเพื่ออะไรวะ
อ้าวออกแก๊งเองได้ไหม พี่เฉินไม่ยอมตีเหรียญออกให้สักทีอ่ะ
ได้ไม่
ได้มันต้องรับผิดชอบ
โอ้โห
ผมขอนึกว่ามึงบอสเอาใครดีว่า
เย่นึกชุดหนึ่งนะเดี๋ยวชุดหนึ่งลงไปแล้ว
เออนึกชุดสองให้ไปเล่น
รู้แล้วก็เดี๋ยวไปบอกก็เราอุตส่าห์ไปพี่เป็นคนไปเอาน้องมารับปากไอ้น็อตเขาไว้เราก็ต้องคืนเขาเกียร์มันน่าเกลียด
เร็วเนี่ย120 โลเนี่ยคันเนี่ย
เออรับปากเขาไว้แล้วพี่รับปากเขาไปแล้วว่าเกิดพาน้องมาก็จะพาน้องกลับเข้าใจเปล่า
ขับผ่านไปเองอ่ะ
ใครต่อใครต่อ
ว้าว โอ้ยเฮียมืดเหรอ
โจ๊กไปรับบังก่อน
ไอ้เกียโจ๊กอ่ะ
ไอ้โจ๊กไปไหนไม่รู้ผมต้องไปซ้อมแล้วผมเอาแม่งอ่ะบอสเอามาละเอาให้แม่งโดนผมอะ
น้าสวัสดีครับ
ไอ้โจ๊กบอสเรียก
สวัสดีครับ
ไอ้โจ๊ก
โจ๊กบอสเรียก
ไอ้ต่อผมหมอ
ใคร
ไปพี่เราเดี๋ยวเราไปซ้อมแล้วพี่ไปแล้ว
เอาใครเหรอเดี๋ยวค่อยคิดได้ไหมเดี๋ยวตอนมาออกแก๊งกันเดี๋ยวมาบอก
ไอ้คิดก่อนช่วยบอกนะก่อนเร็วๆนะรออยู่ได้ประกาศ
เออ
รอได้พี่รอได้
คือแก๊งไหนก็ได้เหรอ
ถูก
ที่บาทเนี่ย เออ
เอ้ยผมโยนไปแก๊งอื่นบ้างเดี๋ยวบอสเอาเป็น
ต้องหยิบเวลลี่
เอาผมเอาเป็นยูมิโอเวอร์
โจ๊กก็ไปดิหลาดนี่เลย
โอเคป่ะบอส
อะไรไม่ช่างมันไม่ต้องเอา
โอเคนะครับบอสผมเปลี่ยนเป็นโอนนั้นแทน
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไปเราต้องรัก
ไปด้วย
ไอ้มึงไปล่ามาดิไอ้ทองหยิบเวลลี่อ่ะพี่เราไปบังก่อน
เฮียเดี๋ยวเอาตังค์ให้50,000
พี่เดี๋ยวมีซ้อม
ไม่เอา
พี่เลี้ยวก่อนนั่งนะปะน่ะ
พระเจ้าสักดีมันโอ้
ไอ้ไปรับบังก่อนไอ้บังไหนโจ๊กมันรออยู่จะไปเอาไปส่งด้วยกันน่าเกลียดพี่เอาโจ๊กมาพี่
น้องมาเขาส่งมาเอาคนมาส่งมาพี่แย่งศพได้นะเว้ย
ใช่หรอแยกได้เหรอ
แย่งได้
เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ย
แต่แก๊งเดียวกันจะแยกกันเองเพื่อกูโคตร
ไม่เมื่อกี้มันไม่ใช่แก๊งนี่ไม่แก๊งนี่
เฮียพอแทงพี่
ไปไหนแล้ว
แต่ว่า
ไม่อยู่แล้ว
จากหน้าสภาแล้ว
มันมีสำลีมีใครบ้างนะ มีสำลี น้องเอ๋ย BC ก็ XA
เอเมื่อกี้เลยหน้าเราไปแล้ว
ใช่ก็ XA ครับเมื่อกี้ไง
ไม่ต้องไปไล่บางก่อนเพราะยังไงต้องเคลียร์เรื่องออกแก๊งให้โจ๊กก่อน
โอ้กูเห็นพูดตั้งแต่3 ทุ่มแล้วนี่ไอ้สัตว์เดินเรื่องสักทีเหรอ
โจ๊กไปไรเนี่ยน้อง
เอ้ยโจ๊กรีบอ่ะน้อง
โอ้ไม่รีบเป็นกันเราเป็นอาทิตย์แล้ว
คิดมากเกินไป
ก็รู้แล้วโจ๊กไม่อยู่ถูกไหมถ้าโจ๊กอยู่พี่ก็จัดการให้แล้วแต่โจ๊กไม่อยู่ถูกไหม
กูอยู่ตลอดแต่มึงอะไม่อยู่ไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ดำเฮ้ย
ไอ้ดำบอกว่า
พี่ดำมาไงไว้สัตว์
เดี๋ยวไอ้ดำบอกว่าเมื่อกี้
เออดิพี่เมื่อกี้น่าขับผ่านเสียงบักมั้ง
ขับผ่านมั้งน่าขับผ่านเมื่อกี้รถตำรวจไง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้บ้าอยู่ไหนวะไปส่งน้องเร็ว
มาเนี่ยกูหมดแป๊บเดียวเอง
มันมีกิจกรรมอะไรเฮียพรยังติดเงินกู35,000เดี๋ยวก่อนกูกลับมาเก็บไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
พี่มีข้าวปะ
ไม่มีว่ะ
ผมมีพี่ผมมี
เอาพี่มา เอาข้าวข้าวพี่ข้าวพี่
เฮ้ยเฮียค่อยแดกข้าวอ่ะจริง
ไม่ได้โจ๊ก
แดดอก4 ทุ่มก็ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปตายจุกมาค่อยแดกข้าวอ่ะ
149
โจ๊ก149
พี่ไม่ได้เล่น airdrop อ่ะดิ
เอาครับพี่
ไปคือรถเพื่อนไอ้หลงอ่ะ
อันนี้เป็นตีเหรียญเลยใช่ปะ
เอ้ยเอา
กูตีเหรียญจะโทร
โอ้โหไอ้เหี้ยรอยาวเลย
บางโทรตามหลงดิโทรตามหลงดิต้องไปส่งน้อง
เอาลุงโจ๊ก
ไปส่งน้อง
จริงๆไม่ต้องขึ้นก่อน
แม่งกูขับเองมานี่ลงมา
ไอ้โจ๊กพี่ยิงอยู่พี่โต
ไม่ต้องยิงโอ้โหเพื่ออะไรมึงเปิดกระสุนมึงไหมเนี่ยโจ๊ก
ตำรวจมาไอเวนเลย
เออเดี๋ยวตำรวจก็มาหรอกโจ๊กอย่าตีเดี๋ยวสลบ
โจ๊ก
โจ๊กยา
ดู
เรียบร้อย
โจ๊ก
ตายเหี้ยตายจริง
ไอสัตว์ใบตู้ไอตีเหรียญเดี๋ยวกูค่อยไปชุบตรงนู้นขึ้นรถใครไม่ขึ้นกูไม่รอแล้ว
ไอ้โจ๊ก
เฮ้ย
ไอ้โจ๊กก่อนโจ๊ก
ข้าวอยู่
กินข้าวอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เร็ว
โจ๊กมึงรีบจังวะ
เร็วๆใครจะขึ้นรถเนี่ยฮัลโหลพี่โทนี่เอาแล้วกันเต้นเอา จะเสร็จได้ยังจะเสร็จได้ยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาไป
แล้วนี่ไอ้โจ๊กแบบ member มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างวะแบบนอกจากแบบไม่ต้องใส่เสื้อตลอด
คือมันก็แบบตามระดับ ในกับอ่ะ ใครก็ไม่ได้เก็บขัด
อะไรสูงสุด
President สูงสุด
ตอนนี้ President มีกี่คน
President มีพี่แองเจิลคนเดียว วี President ก็คือพี่นีแกนเป็นรองประธาน
ทำไม ทำไมทำไมทำไม ทำไม ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมพื้นกูเป็นแบบเนี้ย
แล้วทำยังไงถึงจะได้เป็น President นะ
อ๋อ President มีคนเดียวเป็นไม่ได้ เว้นแต่เข้าจะออกแล้วก็บทแต่งตั้งรองประธานขึ้นไปเป็นใหม่
โอ้โหเฮีย มันโคตรจริงจังเลยวะ เดี๋ยวพี่โหวตโจ๊กเอาปะ
ไม่เป็นไร
ในขับแบบมีถูกใจผู้หญิงไหมแบบผู้หญิงสวยๆมีปะไอ้โจ๊ก
ไม่มีเป็นเพื่อนกันหมดไม่มี
ผู้หญิงในขับเขาชอบแบบลุกผู้ชายที่มีแก๊งบ้างไหมแบบเล่นเป็นแก๊งอะไรเงี้ย
ส่วนมากชอบผู้ชายแบบขึมๆพูดน้อยๆตังค์เยอะ
ๆต้องมีตังค์เหรอ
ชอบคนรวยเหรอวะ
ๆเลือแต่เขือก็ชอบนะ
เอาเหี้ย
โอ้ยชิบหาย ขึ้นมาเร็ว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  เร็ว นั่งพี่บางนั่งลง
สิ่งเหลือเกิน
ลงรถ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 เดี๋ยวเอาเอดีจุ๊บ
พี่บางมีข้าวอีกปะ 1585